โอ้กลางคืนของอีกวันแล้วสินะ นอนดีกว่า ขอฟี่ อ้อเช้าแล้ว ไปเรียกมิกูดีกว่า สวัสดีจ้ามิกู้
โอ้ยสวัสดีจ้า
ทำไมเธอแบบว่ามีฟองอากาศขึ้นอยู่ตรงตัวเธอด้วยจ๊ะ
พอดีฉันยังไม่ได้อาบน้ำน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าจะไปอาบน้ำที่โรงเรียนน่ะ
โอ้โห โอเค งั้น ฉันก็ยังไม่ได้อาบน้ำเหมือนกันนะ แต่กลิ่นตัวฉันไม่ค่อยแรงอย่างเธออะ
งั้นไปกันเถอะ
ไป ไป ไปเถอะจ้ะ
มาเร็ว
จ้าแป๊บนึง โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป
เอ่ม
กันเถอะ โอ้โห มาเหมือนเช่นเคย
อ้ายตัวนี้อีกแล้วเหรอมาทักทายฉันทุกวันเลย
ใช่ ทักทายเธอทุกวันเลยค่ะ ทำไมไม่ทักทายฉันบ้างนะ
เฮ้ยอยู่ดีๆมันก็ติดไฟละมันเป็นไรเนี่ยโอ้ยแล้วมันพยายามจะฆ่าฉันน่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
มันเกลียดแดดเหรอ
เมื่อกี้มันกระเด็นเลยอ่ะ
เออใช่ทำไมมันถึงกระเด็นนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยมันตายแล้วล่ะ
ไปเถอะมิกู้
เออไปเร็วเนี่ยเอาเดี๋ยวลืม
มิกู้ไปอาบน้ำกันเธอไม่ได้อาบน้ำเลยนะ
จ้าไปอาบน้ำก่อน
<coughs> งั้นเดี๋ยวขอฉันไปก่อนละกันนะ
เออลืมไปนี่ไม่ใช่ห้องอาบน้ำ
มิกู้ตามมาเร็วๆนะจ๊ะ
จ้า
โอ้โห นี่ไงที่ของฉันโคโคนะ ว้าว ฉันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดอะไรเลย
มาแล้วจ้า
จ้า เดี๋ยวฉันไปนั่งอาบน้ำก่อนนะ เธอมีป้ายชื่ออยู่ตรงพ้นนี้ยังจ๊ะ
เอะ เอ่ม เอ่อไม่มีหรอกจ้า เออเดี๋ยวฉันคงจะต้องแปะเองละมั้ง
ยันเดเระเหรอ ฉันได้ข่าว มิกู้ ฉันเห็นมีชื่อยันเดเระด้วย แต่ฉันได้ข่าวว่ายันเดเระเขาออกไปแล้วนะ
เออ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 ฉันก็ว่าอย่างนั้นละจ้ะ
จ้า งั้นไปกันเถอะจ้ะ
อืม ฉันขอหาป้ายชื่อ
อุ๊ย ฉันยังลืม ฉันลืมอาบน้ำ ฉันอ้าย
อุ้ยโทษทีโทษทีเผลอตีอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
โอ้โหฉันขึ้นมา
อ้ายกลิ่นตัวหายไปแล้ว
ฉันไม่อาบด้วยนะ ฮ่าฉันรู้สึกมันสว่างขึ้นนะ
อืมงั้นเราไปเรียนกันเถอะเนอะ
ใช่ใช่เป็นเถอะ
เฮ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ
หืม
ฉันอยากอยู่ห้องเดียวกับเธอมากเลย
ฉันก็อยากอยู่ห้องเดียวกับเธอนะแต่เสียดายตอนที่ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันอ่ะ ไปเราไปเดี๋ยวฉันขอไปห้องครูใหญ่ก่อนนะ
จ้า
จ้าจ้า
แล้วเจอกันตอนพักกลางวันนะ
จ้า ไปเราเข้าห้องเรียนพร้อมกันเถอะอ้าวเธอไปทางนั้นทำไม
อ่ะ ฉันไปทางลัดน่ะ
โอเค
เดี๋ยวฉันตามเธอไปก็ได้
ตามใจฉันทำไมฉันได้ยินเธอบอกว่าตามใจ
ฉันบอกว่าเดี๋ยวฉันจะตามเธอไป
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันขอไป หยิบหนังสือก่อนละกันนะ
<laughs>
โอเคเสร็จแล้ว
จ้ะ
ไปจ้ะเดี๋ยวฉันขอเข้าห้องเรียนก่อนนะ
บายจ้า
บ๊ายบายจ้าแล้วเจอกันนะ
จ้า
เดี๋ยวฉันขอห้องน้ำก่อนก็ดี
งำงำ
ทำไมมีชื่อยันเดเระอยู่ด้วยนะ
พึมพำอะไรเหรอจ๊ะ
ไม่มีอะไรจ้ะไม่มีอะไรจ้ะไอ้ NPC นี่มันห้องน้ำผู้หญิงนะ
มีผู้สอดแนม เมื่อกี้ฉันได้ยินอะไรยันเดเระอันยันเดเระอะจ้ะ
ไม่มีอะไรจ้ะ
โอเคจ้ะฉันพ้นไปแล้ว ฉันไปเรียนก่อนนะ
จ้า สวัสดีค่ะคุณครูใหญ่
อ้าวสวัสดีจ้ะนักเรียนโอ๊ยครูกระโดดมาทำไมเนี่ย
สวัสดีนะคะเดี๋ยวหนูขอไปเรียนก่อนนะคะคุณครูใหญ่
เชิญตามสบายเลยจ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวครูอยากจะทำงานต่อแล้ว
ค่ะ
โอ้ยงานเยอะจริงๆเลย เอาละจ้ะนักเรียน บอกทำความเคารพสิจ๊ะ
นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพส
สว
วัสดีค่ะคุณครู
ัสดีค่ะคุณ เอาละจ้ะนักเรียน วันนี้นะจ๊ะ <laughs> ครูจะพานักเรียนไปปลูกผักจ้ะ
โอเคค่ะงั้นไปเลยค่ะ
งั้นไปกันเลยจ้ะเดี๋ยวครูตามไปจ้ะ
เอาหนังสือไปด้วยใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่จ้ะเอาไปจดข้อมูล
ค่ะ
ตามมาเร็วๆนะจ๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวครูไปผิดทาง มารับอาหารตรงช่องนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวหิว
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่จ้ะของครู
อ้าว
ปึ๊บนักเรียนแย่งครูอีกแล้วนะจ๊ะ ชึบโอเคจ้ะ ไปได้เลย
ค่ะ
ปิดไฟด้วย
อืม ค่ะ
ไม่ต้องปิดหรอกจ้ะ
อ้าว
ครูขี้เกียจโอ้ย โทษทีจ้ะ
ดีหนูกระเด็นเลยนะคะ
ตามครูมานะจ๊ะ เดี๋ยวหลง
ค่ะ โอ้โห คุณครูย่อซะ คุณครูตดหรือเปล่าคะ ทำท่างั้น
ไม่ใช่จ้ะ ไปเร็วๆนะจ๊ะ
ค่ะ
ชักช้าจังเลยจ้ะ
ขอโทษค่ะ
ครูทีเลยนะ เดินนำไปเลยจ้ะ
ค่ะ หนูก็จำทางไม่ได้หรอกนะคะ ให้คุณครูนำไปเถอะค่ะ โหสระว่ายน้ำ
อย่าพึ่งจ้ะเดี๋ยววันนี้ก็ได้เรียนนะจ๊ะ แต่ว่า
ก็เรียนวิชาต่อไปไงคะ
ใช่แล้วจ้ะ เอาละจ้ะ มาถึงที่หมายแล้ว เชิญปลูกผักได้ตามสบายเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เดี๋ยวครูนั่งกินชาก่อนแล้วกันไม่กันนะ
คุณครูคะทำไมในกล่องไม่เห็นมีอะไรเลยเหรอคะ
จริงเหรอจ๊ะ
อ๋อมีแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ เจอที่ขุดดินค่ะ ได้แล้วค่ะที่ขุดดิน
ครูว่าครูเติมอะไรไปในกล่องแล้วนะ
ที่ขุดดินเหรอคะ
อ๋อจริงใช่จ้ะ ว้าว สวนของเราเนี่ยจะเป็นสวนที่สวยงามมากจ้ะส่วนตรงนั้นสามารถปลูกผักได้
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูปลูกกันนะคะ คุณครูคะวันนี้หนูเอาน้ำมาทานด้วยค่ะ คุณครูจะรับประทานไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะครูมีแล้วจ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวครูไปนั่งรอเลยกันนะ
งั้นหนูขอไปนั่งรอ เอ้ย หนูไปเบอร์ผักดีกว่า จึ๊บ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 ปลูกผักหน่อยดีกว่า จึ๊บจึ๊บขุดดิน ขุดดิน อ้าย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงครูทำแก้วแตกนะจ๊ะ
อ๋อค่ะ
ขอโทษนะจ๊ะ
ค่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ขุดดินก่อน เสร็จแล้วก็แปะลงไป แปะลงไป แล้ววันหลังหนูก็จะมาทำนะคะ
จะ ไปเรียนวิชาต่อไปได้เลยจ้ะ
ค่ะเรียนวิชาต่อไปเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูขอไปเก็บ ที่ขุดก่อนนะคะ
งั้นมาเจอครูที่สระว่ายน้ำนะจ๊ะ
ได้ค่ะ แต่หนูขอ จดบันทึกก่อน จึ๊บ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 โอเคค่ะ หนูจดบันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาละจ้ะนักเรียนตอนที่จะว่ายน้ำนะจ๊ะต้องใส่หมวกจ้ะ
ค่ะ
ใส่เลยจ้ะ
ค่ะ ใส่แล้วค่ะ
ชวนไปว่ายน้ำได้เลยจ้ะ
โอ้ น่าเล่นจริงๆเลย
เดี๋ยวครูว่ายด้วยครูอยากเล่น
ได้ค่ะ
ต้องว่ายแบบนี้จ้ะฮึบฮึบฮึบ
ค่ะ
ฮึบ
เดี๋ยวหนูขอกระโดดน้ำนะคะ จุ๊บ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 เว้ย อืม เดี๋ยวหนูขอลองทานก่อนนะกันนะคะ ตุ้ม โอ้โห น้ำลึกมากเลยค่ะคุณครู
จ้ะ อาล่ะหมดเวลาแล้วจ้ะ
โอ้โห หนูยังเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณครู
เวลานี้แค่5 นาทีนะจ๊ะเพราะว่าเป็นการพักจ้ะ
โอเคค่ะแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอไปพักเบรกก่อนละกันนะคะ
จ้ะ
หนูขอไปนัดเจอมิกุ
เดี๋ยวครูไปหาอาจารย์ใหญ่ก่อนด้วยกันนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูขอเดินไปหามิกุก่อนละกันนะ
จ้ะ
สงสัยมิกุคงลงไปแล้วสินะ อุ้ยลืมถอดหมวกเลย โอ้โห โอเคไม่ต้องเก็บของที่ล็อกเกอร์และขี้เกียจ อุ้ยล็อกเกอร์มันอยู่ข้างล่างนี่นะนึกว่าอยู่ข้างบน อ้าวสวัสดีจ้ามิกุ
ทำไมวันนี้เธอมาช้าจังเลยล่ะ
อ๋อ ฉันเรียนข้างนอกอะจ้ะ ฉันเรียนวิชาปลูกผักแล้วก็ ปลูกผักก็คือวิชาการงานนั่นแหละจ้ะ แล้วก็เรียนวิชาว่ายน้ำ ก็เลยช้าหน่อยอะจ้ะ เธอเอาหมวกไหมอะ ฉันให้
ไม่เป็นไรจ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวฉันขอไปเก็บของที่ล็อกเกอร์ก่อนนะ
จ้ะ
ล็อกเกอร์ จุ๊บจุ๊บ เสร็จแล้ว วันนี้เรียนสนุกไหมจ๊ะ
สนุกจ้ะฉันกำลังกินแอปเปิลอยู่
โอ้โหเธอ
อ้ายอร่อยมากเลยจ้ะ
อ๋อเธอกดมาจากตู้นั้นเหรอ อันนี้คุณครูก็ให้ฉันกดมา
ครูให้ฉันกดละ
ตอนที่เรียนวิชา หนึ่งน่ะ ฉันลืมไปแล้วแหละวิชาอะไร
อืม
ง่ายง่ายดึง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 
ฉันว่าฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะ
กลับบ้านเลยเหรอจ๊ะ ไม่ไปเรียนเหรอจ๊ะ
ไม่ไปอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉัน
คือวิชาของฉันเหลือมีแค่นี้แหละ
งั้นเดี๋ยวอย่าลืมมาตอนเที่ยงนะจ๊ะ
มาทำไมครับ มาทำไมอะตอนเที่ยง
ก็แบบว่ามา อยู่เป็นเพื่อนฉันไง
ตอนนี้มันตอนเที่ยงแล้วนะ
นะ ฉันก็ว่าฉัน
ฉันต้องกลับบ้านตอนเที่ยงตลอดนะ
งานบ๊ายบายจ้า
ขอโทษนะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอไปเรียนก่อนนะ
จ้า
อ้าวเธอไปเอาของที่ล็อกเกอร์เหรอ
ไม่เอา ฉันขี้เกียจ
โอเค
กลับบ้านก่อนนะ
จ้าบ๊ายบาย เฮ้ย
ไปหยุด
กลับบ้านดีกว่า รู้สึกอยากกลับบ้านแล้วสินะ มิกู้รอฉันด้วยอ้าว โอ้โห ฉันเพิ่งเดินมาแป๊บเดียวมืดแล้วเหรอเนี่ย เอ้ยเสียงยายมิกู้แน่เลยทำไมดังขนาดนี้นะ ไปเข้าบ้านดีกว่า เฮ้ยใครมาแปะป้ายชื่อไว้เนี่ย นอนดีกว่า ก็ เล่นโอ้โหมาเกมไหมคะแบบยันเดเระนะคะก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะโอ้โหตอนนี้นะคะมิกุก็ได้เปลี่ยนโฉมนะคะ ก็คือแบบว่าใช้ skin ใหม่แล้วเนาะก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะถ้าอยากให้พวกเราเล่นเรื่องละครนะคะเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะบ๊ายบายค่ะอ้าว วิ่งไปแล้วนะโอเคบ๊ายบายค่ะ